หลายคนยังคงถามผมเรื่องของบัตรคนจนอยากจะให้ผมเนี่ยช่วยอธิบายแจกแจงรายละเอียดให้หน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดือนละ700 800ในพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันคืออะไรคุณอนุวัตรอธิบายให้หน่อยได้ไหม ง่ายๆสั้นๆนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย คุณก็จะได้เงินในบัตรคนจนเนาะ200 บาทหรือ300 บาทต่อเดือนต่อคนถูกไหมครับแล้วมีมติครม.ออกมา2มติครม.นะครับมติครม.แรกก็คือเพิ่มให้200 บาท6เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมถูกไหมครับและก็ผ่านมาสดๆร้อนๆก็คือมีมติครม.เพิ่มให้อีก300 บาทในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมก็ทำให้พฤศจิกายนถึงธันวาคมเนี่ยคุณจะมีวงเงินเข้าไปอยู่ในบัตรคนจนของคุณเนี่ย700ถึง800 บาทต่อคนถูกไหมครับซึ่งวงเงินที่เพิ่มให้มาใหม่เนี่ย300 บาทเนี่ยนะฮะในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยคุณสามารถใช้ทำอะไรคือเบิกเป็นเงินสดไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ว่าคุณไปซื้อของร้านธงฟ้าได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้นะครับ ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง คือทุกวันที่1ของเดือนเนี่ยคุณจะได้วงเงินนี้ไปเสร็จปั๊บแล้วก็จะมีค่าส่วนลดก๊าซหุงต้ม45 บาทต่อ3เดือนบขส500 บาทต่อเดือนรถไฟ500 บาทต่อเดือนรถไฟฟ้าพวก MRT Airport Rail Link หรือว่าขสมกนะครับก็จะได้500 บาทต่อเดือนเหมือนกันอันเนี้ยจะเข้าทุกวันที่1ของเดือนถูกไหมฮะพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันก็จะเข้าแบบนั้นตามที่ผมอธิบายไปแล้วก็ทุกวันที่18ของเดือน18ของเดือนมีอะไร ค่าไฟฮะเงินค่าไฟฟ้าใช้ไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะฮะ แล้วก็ เงินค่าน้ำประปา100 บาทแต่ไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับนี่คือบัตรคนจนที่คุณจะได้ไปนะฮะผมอธิบายให้แบบนี้มิฉะนั้นแล้วพฤศจิกาถึงธันวาก็จะมีเงินเข้าบัตรคุณ700ถึง800 บาทโอเคนะหาให้แล้วนะครับขอบคุณนะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดผมจะขึ้น อินโฟกราฟิกไว้ที่เพจ Facebook อนุวัตจัดให้นะครับไปเปิดอ่านดูน่าจะเข้าใจมากกว่าที่ผมอธิบายนะขอบคุณนะครับ